โอเคสวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า robot นะครับผม อืม เราก็จะเอาพวกตัว support ไปทั้งหมด จำแบบ พวก support ไป ใช่ เอา support ไปนะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเบื่อ ตัวธรรมดาแล้ว เบื่อกันนี้ว่าธรรมดา นี่ตัวแบบอีโวธรรมดามันธรรมดาเกินไป นี่ อันนี้เลยดีกว่าเยโดเชสโคตาร์ ตัวครับหมดเลยนะ โอเคเราจะไปรีวิวกันเลยดีกว่านะ อืมเดี๋ยว ไหนวะ นี่ เล่นดัดเงือกมันไปไป ไปรีวิวดีกว่า ไปทุกคนไปไปรีวิว ไปรีวิวกันดีกว่า อ๋อเดิมเดิมเดิม
โฟร์โมสต์ความสุขเต็มกล่องไง Looks good. เมนูบิงซูนะคะ เราใช้โฟร์โมสต์รสสตรอเบอรี่
ตัดตอนเงินพอเลยดีกว่านะครับ อืมโอเคตอนนี้เขาไม่ได้ด่าแล้วนะครับผม ซึ่ง Android นะเป็นเป็นตัวตีเป็นตัววางพื้นนะฮะ เมื่อ Android เป็นตัววางพื้นและใช้ตังค์ใช้ตังวางน้อยเราก็จะมา เราจะวางกันก่อนเลยนะ โอเค ตังพอแล้วก็ วางสัก เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ตีฟูหรือเปล่า ตีฟูครับผมตีฟูนี่ตีฟู ตีฟู อืม วางก็จะตีเฟียเลยนะครับผม ตีเฟีย damage สามพันยี่สิบสาม นะครับวงยี่สิบแล้วก็ cooldown หกวิ ใช้เงินอัพขั้นแรกสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ damage เป็นเก้าพันสิบห้า วงเท่าเดิมแล้วก็ cooldown เท่าเดิม เราไปรอเงินกันเลยดีกว่า โอเคนะเราก็จะมาเริ่มอัพกันเลยเดี๋ยว ต้องขายหายทิ้งก่อน นะโอเคมา มาขั้นแรกนะฮะท่านผู้ชม ก็วงประมาณนี้เออ อัพไป ไปเรื่อยๆจังหวัด skill ที่สองเป็น Ground Slam เป็น skill แบบ Castle เอ โอ อี skill จะเป็นแบบ ก็จะบินขึ้นไปแล้วก็ใช้ skill ตีแบบนี้นะ damage แรงใช้ได้นะ คันนี้จะเป็น Full แอล โอ อี Full เอ โอ อี ครับผม แล้วก็อัพขั้นสุดก็จะเป็น skill Full เอ โอ อี เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง วง เวลหนึ่ง cooldown เก้าวิ วง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ แล้วก็ damage เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไม่ใช่ ถ้าได้รับ ถ้าได้ buff ไอก็จะเป็น วงจะเป็น วงก็จะเป็นสามสิบเอ็ด อ่ะ ตัวต่อไป ก็มาตัวเดียวไม่ว่า โอเคสำหรับที่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย